ผู้ฟังที่เคารพครับ ประเทศไทย ระบอบกษัตริย์มันไม่มี นะ มันมีแต่ไอ้สัตว์ ฟังนะ ที่เราหลงไปประเด็นว่าระบอบกษัตริย์ระบอบกษัตริย์มันไม่มี มันมีแต่ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ที่ปกครองประเทศไทยที่ประชาชนยอมรับมันอยู่ทุกวันนี้ไง นะมันคือไอ้สัตว์ ฟังฟังกันไว้ ที่ประชาชนต้อง ก้มหัวไม่ยอมที่จะลุกขึ้นที่จะต่อสู้ มีเฉพาะกลุ่มนั้นกลุ่มหนึ่งแค่นั้นเอง ระบอบกษัตริย์หรือระบอบไอ้สัตว์นี่มันจะจบสิ้นได้ ก็คือการปฏิวัติของประชาชนเท่านั้น คุณจะไปอะไรอ่ะ นักการเมืองก็บอกแล้วไงเล่นกฎกติกาที่มันเขียนไว้ แล้วคุณสู้เขาได้ไหม ให้คุณเอาภูเขาถล่มทลายด้วย มากมากยิ่งกว่าแลนด์สไลด์อีก
อืม
ยังทำไม่ได้เลย
ครับ
สิ่งที่ทำได้เนี่ยคือการลงถนนและปฏิวัติเท่านั้น ต้องล้มระบอบไอ้สัตว์ ไม่ใช่กษัตริย์แต่มันคือไอ้สัตว์ ที่มันแต่งตั้งกันขึ้นมา เพื่อหาผลประโยชน์ คงชัดเจนนะครับ เอาแบบกันง่ายๆ ฉะนั้น เพื่อน ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นผมไม่อยากจะเรียกรุ่นลูกรุ่นหลานหรอก เพื่อนๆนักต่อสู้รุ่นหลังเนี่ยก็ต้องขอไป
ครับ
มาเป็นภาระพวกคุณแต่ยอมรับว่าพวกคุณเนี่ยไว และรับและ มีประสบการณ์นะครับและการ ต่อสู้นี่แก้ไขโดยเฉียบพลันครับ
ครับ
ก็ให้กำลังใจครับ ผมใช้เวลาไม่มากครับง่ายๆ ประเทศไทยไม่มีกษัตริย์มันมีแต่ไอ้สัตว์ปกครอง นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับเท่านี้แหละครับ
ครับโอเค
โอเค
คุณคุณจอม
ครับผม
และขอไปด้วยนะคุณจอม
ไม่เป็นไรครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับพี่ยินดี
ด้วยความยินดีครับ